ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่ไหนที่มีความเงียบสงบ จะเป็นผืนป่าเล็กหรือว่าผืนป่าใหญ่ๆก็ตาม ก็มักจะเป็นที่ที่พระธุดงค์ท่านจะเข้าไปปลีกวิเวกเพื่อบำเพ็ญเพียรทั้งสิ้น จึงได้เกิดมีวัดป่าเกิดขึ้นมามากมายในหลายพื้นที่ด้วยการเข้าไปบุกเบิกของพระป่ารุ่นแรกๆที่ในผืนป่านั้นๆยังมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่จนชาวบ้านให้ความนับถือจึงร่วมมือกันสร้างเป็นที่พักให้ชั่วคราวจนต่อมาก็กลายเป็นสำนักสงฆ์มีชาวบ้านเข้าไปปฏิบัติธรรมมากมาย สัตว์ป่าก็หนีหายเข้าป่าลึกไปจนหมดจึงเริ่มปลอดภัยจากสัตว์ร้ายและกลายมาเป็นวัดป่าในภายหลัง วัดป่าบางที่ก็มีประวัติลึกลับมากมายที่ผ่านมาเพราะว่าผืนป่าทุกที่ก็ย่อมเคยเป็นแหล่งที่หากินของทั้งจากคนและสัตว์ป่ามาก่อนเนิ่นนานแล้ว กับผืนป่าที่พระธุดงค์รูปนี้ท่านเข้าไปปรากฏนั่งบำเพ็ญเพียรก็เช่นกันชาวบ้านจะเรียกท่านว่าหลวงตาปานเพราะว่าท่านมีปราณดำอยู่ที่ลำคอและไม่ยอมบอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหน ก็เลยไม่มีใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนามที่แท้จริงของท่าน ทุกๆเช้าท่านจะออกไปรับบิณฑบาตที่หมู่บ้านซึ่งสมัยนั้นยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆนานทีปีหนจะมีพระเข้าไปโปรดญาติโยมเสียทีหนึ่งแถมยังอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านอื่นๆมากเพราะว่าอยู่ติดกับผืนป่าใหญ่และถัดออกไปก็กลายเป็นเขาเป็นหน้าผาใหญ่มีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมในสมัยนั้นแต่ผืนป่าใกล้หมู่บ้านนั้นมีความเงียบสงบปลอดภัยจากสัตว์ร้ายมันไม่เคยเข้ามาย่ำกลายใกล้กับหมู่บ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะอยู่ไม่ไกลกันมากนักชาวบ้านในสมัยนั้นในหมู่บ้านก็ยังมีไม่มากบ้านเรือนก็ยังปลูกสร้างกันอยู่ห่างๆตามพื้นที่ที่ตนเองสะดวก หากินกันโดยการล่าสัตว์และหาของป่าเป็นหลัก แต่ทุกคนก็ล้วนมีจิตใจใฝ่ธรรมะ ตามที่เคยมีพระธุดงค์ท่านเข้าไปสอนสั่งเมื่อมีพระเข้าไปก็จะร่วมกันทำอาหารใส่บาตรให้อย่างไม่เคยขาด พระท่านก็เลยไม่ได้ลำบากในเรื่องการฉันอาหารมากนักแม้จะมีแต่เนื้อสัตว์ก็ตามเพราะว่าชาวบ้านนั้นล่าสัตว์กันเป็นหลัก นอกจากจะมีชาวบ้านที่นับถือพระนับถือพระพุทธศาสนาแล้วบางคนก็ไม่ได้นับถืออะไรเลยก็มีเช่นเดียวกันเป็นเรื่องปกติ เพราะสมัยก่อนการศึกษาและข่าวสารอะไรก็ยังไม่ได้เผยแพร่ออกไปกว้างไกลนักชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญส่วนใหญ่ไม่ได้ร่ำเรียนหนังสือหนังหาด้วยซ้ำจากความที่ไม่ได้สะดวกสบายและเน้นไปในเรื่องของการทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องซะมากกว่าแต่แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำเรียนหนังสือหนังหาเลยพรานหรือชาวบ้านที่มีวิชาอาคมก็จะถ่ายทอดกันด้วยปากต่อปากในเรื่องคาถาอาคมของขลัง หรือวิชาความรู้ต่างๆที่สืบทอดต่อๆกันมาแทนอาศัยการท่องจำที่เป็นเลิศก็เลยไม่ต่างอะไรกันกับคนที่เรียนหนังสือ เฒ่าแสงแกเป็นพรานอยู่ในหมู่บ้านอีกคน ที่ยิ่งเฒ่าชราแต่ก็ยังไม่เลิกเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนกับใครจนเมียตายและลูกๆก็แยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดซึ่งก็อยู่กันคนละหมู่บ้านที่ออกไปไกลจากผืนป่าเหมาะกับการทำมาหากินอย่างอื่น เหลือแต่แกคนเดียวอาศัยอยู่ในเรือนหลังเก่าในหมู่บ้าน เรื่องฝีมือและวิชาอาคมนั้น แกเรียนรู้มาจากใครไม่มีใครรู้เพราะแกก็อพยพเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเป็นรุ่นแรกๆโน่นพร้อมกับเมียของแกจนมามีลูกสร้างครอบครัวด้วยกันที่นี่แกไม่เคยชอบสุงสิงกับใครแม้จะเป็นชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันก็ตามผิดกับลูกเมียของแกสมัยที่ยังอยู่จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีกับทุกคนเฒ่าแสงชอบเข้าไปหมกตัวอยู่แต่ในป่าครั้งละหลายๆวันกลับออกมาทีก็จะอยู่ที่เรือนของตัวเองไม่ไปไหนมาไหนอีกบางครั้งก็หายเข้าป่าไปในช่วงกลางคืนก็มีในช่วงหลังๆที่เริ่มมีหลวงตาปานท่านเข้าไปปรากฏอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน หลวงตาปานท่านก็มีอายุพอๆกับเฒ่าแสงและดูแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ ช่วงนั้นชาวบ้านเริ่มสร้างที่พักให้กับหลวงตาปานให้ดูถาวรและแข็งแรงขึ้นเวลาฝนตกจะได้ไม่ต้องลำบากมากนักและคิดกันว่าจะนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่นั่นตลอดไปป่าบริเวณนั้นก็จะทำให้กลายเป็นที่ปฏิบัติธรรมหรือสำนักสงฆ์ เพราะว่าเริ่มมีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในหมู่บ้านเข้าไปปฏิบัติธรรมกันมากแล้ว หลวงตาปานท่านก็จะได้คอยอบรมสั่งสอนได้สะดวก อีกอย่างท่านก็แก่ชราพรรษามากแล้วด้วยท่านก็รับปากว่าหากว่าเป็นศรัทธาของชาวบ้านท่านก็จะอยู่จำวัดที่นั่นตลอดไปช่วงที่มีผู้เฒ่าผู้แก่เข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ในสำนักสงฆ์ในช่วงกลางคืนมักจะได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากป่าหลังที่พักสงฆ์อยู่บ่อยครั้ง เหมือนว่าจะเป็นเสียงของสัตว์ป่าเข้ามาทำลายอะไรบางอย่าง รุ่งเช้าพากันเข้าไปดูก็เห็นว่ามีต้นไม้ล้มระเนระนาดอยู่ทั่วไปดูท่าว่าน่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ป่าอย่างที่คิดกันไว้ แรกๆก็กลัวว่ามันจะเข้ามาทำอันตรายหลวงตาปานกับชาวบ้าน แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะพ้นธรณีเขตที่พักสงฆ์เข้ามาได้สักครั้ง คงเป็นด้วยบารมีของหลวงตาปานชาวบ้านก็เลยหมดห่วง เพราะว่าหลวงตาปานท่านเป็นพระชราพรรษามากแล้วน่าจะมีของดีอยู่ไม่ใช่น้อย และก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาจริงๆ ชาวบ้านก็ยังคงใช้ชีวิตกันอย่างปกติเข้าป่าล่าสัตว์หาของป่าของใครของมันผ่านไปเกือบเกือบเดือนหลวงตาปานท่านก็ขอชาวบ้านว่าจะเข้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าลึกอย่างสงบสักเจ็ดคืนชาวบ้านก็ไม่ได้มีใครทัดทานปล่อยให้ท่านเดินเข้าป่าไปเพียงลำพังเพียงแค่สั่งชาวบ้านโดยกันว่าไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าให้หยุดหาของป่าสักเจ็ดวันเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนหลวงตาปานเวลาท่านภาวนา ชาวบ้านก็เลยร่วมใจกันหยุดเข้าป่าไปทั้งเจ็ดวันนั้น จะมีก็แต่เฒ่าแสงคนเดียวที่คงไม่มีใครไปบอกกล่าวได้เพราะว่าแกเข้าป่าหายไปเกือบสามวันแล้ว และแกก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับพระหรือที่พักสงฆ์เหมือนชาวบ้านเลย หลวงตาปานท่านเข้าไปปรากฏภาวนาอยู่ในป่าลึกไม่ฉันไม่จำวัดอยู่ถึงคืนที่สามก็มีบางอย่างปรากฏตัวขึ้นกลางดึก นั่นก็คือร่างของเฒ่าแสงนั่นเอง เข้ามาเฒ่าแสงก็เอ่ยปากเรียกหลวงตาปานเหมือนว่ารู้จักคุ้นเคยกันมาก่อน ก่อนจะนั่งลงกับพื้นห่างจากกลดของหลวงตาปานออกไปราวๆสักเจ็ดวาทั้งสองนั่งสนทนาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอยู่ไม่นานนักเพราะด้วยเหตุที่เคยเป็นเพื่อนเป็นเกอกันมาก่อนในสมัยหนุ่มก่อนที่จะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง หลวงตาปานท่านไปบวช เพราะว่านับถือพระพุทธศาสนาแต่เฒ่าแสงแกไปมีครอบครัวแล้วก็ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ป่าแห่งนี้เพราะถนัดในเรื่องของการล่าสัตว์ป่าแต่ในสมัยหนุ่มทั้งคู่นั้นเคยร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากพ่อเฒ่าของหมู่บ้านเช่นกัน ก็เลยมีอาคมขลังไม่แพ้กันในสมัยนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแม้แต่วิชาความรู้รวมแม้กระทั่งจิตใจของทั้งสองหลวงตาปานท่านมีแต่เมตตาเมตตาและแผ่ไปให้ทุกสรรพสัตว์ที่ท่านผ่านเข้าไปถึงแต่เฒ่าแสงนั้นมีแต่คำว่าฆ่าฆ่าและล่าล่าเท่านั้นในความคิดเพราะต่างคนต่างก็อยู่กันคนละเส้นสายกันแล้วพูดคุยกันเสร็จสรรพเฒ่าแสงก็เริ่มลองวิชากับหลวงตาปานทันทีที่แกเข้าป่าหายไปครั้งละหลายๆวันนั่นก็เพื่อฝึกฝนวิชาอาคมของตนเองไปด้วยไม่เคยขาดเสกต่อเสกแตนพุ่งเข้าไปที่กลดของหลวงตาปานแต่มันไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรท่านได้เพราะว่าถูกไฟนั้นเผาไหม้ไปซะก่อนสัตว์อาคมและอาวุธอาคมทุกอย่างที่พอจะเนรมิตเสกขึ้นมาได้แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรหลวงตาปานที่ตั้งรับเพียงอย่างเดียวได้ ท่านไม่ได้โต้ตอบอะไรเพราะจิตของท่านที่ผ่านการภาวนามาอย่างยิ่งยวดนั้นแข็งกล้ามากกว่าแต่เฒ่าแสงแกคงจะไม่รู้และไม่เคยเกี่ยวข้องกับการภาวนาในทางสายพุทธก็เลยคิดว่าตนเองนั้นก็ไมาได้ด้อยไปกว่ากันเพราะเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันด้วยอะไรที่จะปลุกเสกขึ้นมาได้ก็ทำอะไรหลวงตาปานไม่ได้สักอย่างสุดท้ายก็ต้องออกแรงด้วยตัวเอง นั่งภาวนาอาคมขลังอยู่คู่เดียวก็ลุกพรวดพลาดขึ้นกระโจนพุ่งเข้าไปที่กดหาหลวงตาปาน ร่างของเฒ่าแสงบัดนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นไอ้ลายเสือสมิงไปแล้วฟัดกระชากทำลายกรดของหลวงตาปานจนพังยับเยินหากแต่ว่ากลับไม่พบร่างของหลวงตาปานอยู่ในกรดแต่อย่างใดทั้งที่ก็เห็นว่าท่านนั่งนิ่งอยู่ในกรดก่อนที่จะพุ่งเข้าไป ล่างเสือสมิงเท่าแสงก็หันขวับไปทางด้านหลังของตนเองเพราะว่ามันมีไอ้ลายอีกตัวยืนจังก้าแต่ไม่เห็นหลวงตาปานแล้วก็เลยคิดว่าไอ้ลายพาดก่อนนั่นน่าจะเป็นหลวงตาปานท่านแปลงกายมามันก็พุ่งเข้าฟัดกันเป็นพลวันทั้งคมเขี้ยวและกรงเล็บเข้าห้ามหันกันแต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บการต่อสู้ของเสือสมิงทั้งสองทำเอาป่าบริเวณนั้นลาบและฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วดำเนินไปอยู่พักใหญ่ๆก็ไม่มีใครเพลียงพล้ำให้กับใครแต่รู้สึกว่าจะมีอาการเหนื่อยล้าด้วยกันทั้งคู่ด้วยความที่ไม่เคยเป็นคนที่ยอมใครง่ายๆไอ้หลายทั้งสองก็ปั้มฟัดกันอย่างไม่มีใครยอมใครจนสุดท้ายก็หมดเรี่ยวแรงไปด้วยกันทั้งคู่หมอบฟุบหายใจรวยลินด้วยความเหนื่อยล้าหันไปเห็นหลวงตาปานท่านยังนั่งนิ่งอยู่ในกรดก็ตกใจทั้งที่ตนนั้นขย่ำทำลายกรดจนไม่เหลือชิ้นดีไปแล้วเท่าแสงได้แต่คืนร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้งด้วยอาการอ่อนล้าได้แต่นั่งฟังหลวงตาปานท่านเทศนาให้ฟังอย่างไม่เต็มใจมากนัก แต่ที่ติดใจก็ตรงคำที่หลวงตาปานท่านเทศนาบอกว่า ท่านได้หยุดทุกอย่างแล้วแต่สหายนั้นยังไม่ยอมหยุดจึงเกิดความสงสัยเพราะคิดว่าหลวงตาปานท่านยังกลายเป็นเสือมาสู้กันอยู่เลยแต่ทำไมดูเหมือนว่าท่านไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าอะไรเลยหันไปมองร่างเสืออีกตัวที่อยู่ทางด้านหลังก็ต้องตกใจ เพราะบัดนี้ไม่เห็นเสือตัวนั้นแล้วแต่กลายว่าเป็นร่างของตนเองอีกร่างที่นั่งจ้องตากันอยู่มีเสียงของหลวงตาปานท่านพูดขึ้นว่าเราไม่เคยโต้ตอบอะไรสหายเลยมีแต่ตัวของสหายเองเท่านั้นที่โต้ตอบกับตัวเองสู้กับกิเลสสู้กับใจที่หยาบหนาของตัวเองทั้งสิ้น ก่อนที่ร่างอีกร่างที่อยู่ทางด้านหลังจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา แล้วเท่าแสงก็นั่งฟัง หลวงตาปานท่านเทศนาจนจบ สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปไม่ได้สนทนาอะไรกันอีกและเข้าใจทุกอย่างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาจากจิตใจของตนเองทั้งสิ้นทั้งสองได้มาเจอกันอีกครั้งก็ตอนที่เท่าแสงเข้าไปที่สำนักสงฆ์และเริ่มปฏิบัติธรรมเหมือนกับชาวบ้านจนทุกคนแปลกใจแต่ก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรเพราะรู้จักนิสัยของเท่าแสงดีมีเพียงแค่หลวงตาปานเท่านั้นที่แกยอมสนทนาพูดคุยด้วย เรื่องมีเสียงที่ดังออกมาจากป่าหลังสำนักสงฆ์ก็หายไปไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านต่างก็คิดว่าคงจะเป็นด้วยบารมีของหลวงตาปานที่ท่านเข้าไปกำลับสัตว์ร้ายพวกนั้น ต่อมาเท่าแสงก็ไปอยู่กับลูกหลานที่หมู่บ้านอื่นหายไปร่วมปีก็กลับมาอีกครั้งในล่มกาสาวพัสกลายเป็นพระสงฆ์มาจำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์ร่วมกับหลวงตาปาน ลูกหลานของแกก็ได้นำเอาผ้าป่ากฐินมาถวายให้ทุกปี ก่อนที่ทั้งสองจะมรณะไปด้วยความชราภาพก็มีพระสงฆ์เข้าไปจำวัดไม่เคยขาดมาจนถึงทุกวันนี้